ไม่ตายเอื้อไม่ตายเอื้อเอื้อเอื้อโอ้ไม่ตายไม่ตายเอื้อ เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved ของเรากันอีกเช่นเคยครับวันนี้นะครับก็มีน้องลีโอเขาก็คอมเมนต์มาว่าช่วงนี้พี่ก็มาบ่อยทำไมไม่ยอมซ่อมบ้านสักทีครับอ่าก็เดี๋ยวเรานะครับจะปรับปรุง renovate บ้านข้างบนนะครับให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ก็มาเอาของก่อนดีกว่าก็ต้องมีเหล็กครับเพิ่มเติมโอ้โหเหล็กนี่เราจะขนไปได้ปะเนี่ย ทำไงดีวะโหเป็นหมื่นๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โชคดีมันแบ่งในเครื่องนี้ได้นี่หว่า อ่ะจัดมาครับอุ้ยตัวหนักเดินไม่ได้เลย ทำไงก่อนดีวะโอ้โหน้ำหนักคือมันเยอะมาก วันนั้นเตาหลอม Primal Fear เราวางไว้ข้างนอกไม่ใช่เหรอวะทุกคนเดี๋ยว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 เอาเหล็ก ถ่ายเข้ามาในนี้ก่อน โอเค เตาหลอม Primal Fear เฮ้ยไม่ได้ลงวิธีไม่ใช่เหรอ อ๋อ น่าจะคิดเฉยๆแต่ยังไม่ได้ทำครับงั้นต้องทำแล้วครับตอนนี้ เตาหลอม Primal Fear ขาดอะไรบ้างเดี๋ยวนะเราใช้เป็นเตาธรรมดาก็ได้เติมแค่ obsidian นะครับเตาธรรมดาก็เอาอยู่แล้ว นี่แต่เราเอามาหลายๆเตาครับแค่นี้ก็จบโอเคได้สองเตาเว้ยตอนนี้ แล้วก็พิมพ์เตาหลอมก่อนจะได้วางได้ นี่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  อ่าโอเค นี่ครับลงนี้เลย แล้วก็เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงตอนนี้เดี๋ยวนะเรามีแก๊สโซลีนมามากมายทำไมไม่ stack ก็ไม่รู้อ่ะทุกคนทางนั้นก็หลอมไปก่อนชุดหนึ่ง เผาไว้เลยครับทีนี้เราจะเตรียม wall เหล็กมาครับดูเหมือนว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ขาดเหล็กเท่าไหร่เราขาดซีเมนต์มากกว่าเว้ยทุกคน เออ ผมต้องเอากบไปฟาร์มแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะ warp ไปที่ป่า redwood ก่อนครับอ่าวันนี้เราจะฟาร์มกันด้วย ภารกิจเราค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับเราไม่ได้จับสัตว์อย่างเดียว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเจอตัวดีๆก็ค่อยว่ากัน อ่ะกลับมาแล้วครับ ตรงนี้มีตัวอะไรพาไปส่งบ้านได้บ้างเนี่ย ไอ้พวกนี้ขี่ไม่ได้เลยก็แสดงว่า mod น่าจะหลุด ส่วนใหญ่แล้วมันจะใส่เป็นชุดเกราะเอาไว้สไปโนพวกนี้ กบน่าจะอยู่ในบ้านแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูไอ้ตัวดาโคเนียนี่ก่อนว่ามีพวก element บ้างเปล่า อยากได้ element ครับ element ไม่มี มีแต่ element charge ว่ะ เข้าบ้านกันเลย สงสัยเราต้องใช้ Fantastic Ankylo มาช่วยเราแล้วบ้างเนี่ย ในบ้านมีกบไหม บ้านนี้ไม่มีกบเลยเหรอเนี่ย ตรงนี้ก็กระจัดกระจายกันเละเทะตุ้มเป๊ะเดี๋ยวนะ ขึ้นไปดูข้างบนก่อน ถ้าข้างล่างไม่มีกบก็แสดงว่ากบน่าจะหายหมดแล้วเพราะผมจำได้ว่ากบผมไว้ข้างล่างหมด เฮ้ยกบหายจริงด้วยโอ้โห ถ้างั้นเราต้องไปหากบกันแล้วว่ะ เรามีไอตัวไปยาสลบไหมไม่มีเดี๋ยวเช็คดูอีกที spear มีไหม spear ก็ไม่มี สากกระเบือก็ใช้ไม่ได้งั้นก็ต้องใช้ธนูธรรมดาไปครับเฮ้ยเราเอาจิงโจ้ไปเล่นได้เปล่าวะ จิงโจ้เราขี่ได้ปะเนี่ย ที่ขี่มันหายไปหมดเลย ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงหายไปได้วะ งั้นเราไปเองก็ได้มั้งเนี่ยโอเคไปแล้ว ขี่ใครไปดีขี่ดาโคเนียซอนัสแล้วกัน ถ้าไม่ตายมันเท่ดีเดี๋ยวไปหาในบึงครับกบ ต้องมีบ้าง เดินทางเดินทางหุยอันนี้อันนี้หลับอยู่นี่เสยเสย ตัวนี้ไม่ใช่ตัวพิษแน่นอนนี่น่าจะ เป็นสีของมันครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีสีแปลกๆเกิดขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย แล้วต้นไม้พิษว่ะนี่กินเข้าไปก่อนกินเข้าไป อย่าขวางทางตีนี่น้อง ยาวไปเลยครับยาวไปเลย ตัวนี้ฟีนิกซ์อันนี้น่าจะตัวเดิม หากบกบอะไรก็ได้ทักตัว มาช่วยฟาร์มแค่นั้นแหละ อันนี้มาหวดเลยไอ้แน่เฮ้ยอุ้ยตีวืดได้ไงวะเนี่ยโอ้โห ตีไม่โดนว่ะเมื่อกี้ ฟาดหางเอาละกัน กบอยู่ไหนกบเอ้ยเอ้ยหล่น เดี๋ยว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  เฮ้ยโดนกับดัก เดี๋ยวเดี๋ยวกับดักกับดักกูไม่ใช่เนี่ย เฮ้ยโดนกับดักตัวเอง <laughs> โอ้โหว่าแล้วอยู่ดีหล่นเฉยเลย เอาเวลาโดนกับดักมันจะหล่นด้วยวะเนี่ย ก็ไม่เคยเล่นจริงจัง ในการโดนกับดักทักทีนี่ขนาดขี่ตัวใหญ่นะโดนกับดักยังร่วงเอ้ยหวดหวดทั้งหมดก่อน กบไปไหนหมดวะ สแกนก่อนไกลๆนู้นมีนี่หว่า แต่ไม่ใช่กบทาส แต่กบทาสรู้สึกว่ามันจะอยู่อีกจุดหนึ่ง ตรงนั้นมีบอสวอตเมนนะครับกินก่อน นี่แมงปอใช่ไหมหวดด้วยหางหวดด้วยหางเรียบร้อย ล่วงไปยังไม่หมดเฮ้ยระวังแมงมุมแมงมุมมาแมงมุมมากินกิน เหนื่อยเลยว่ะตอนนี้โอ้โหสุดยอดเออใช้พลังงานมากจัด เอาละยิงกบก่อนนี่แน่นี่แน่ตีเฮ้ยเฮ้ยเป็นในนี้ด้วยนี่ว่ะเฮ้ยแล้วมันจะฟาร์มซีเมนต์ได้เหรอเนี่ย เอาเรียบร้อยโดนแดก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ตัวนี้รู้สึกว่าจะฟาร์มซีเมนต์ไม่ได้ตัวที่เป็น badass พันธุ์สีเหลืองเนี่ย ผมแท้เนื้อไม่ได้ครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูเลย ยาวไปต่อยาวไปต่อ ต้องหาตัวใหม่ แต่แถวนี้นี่ก็เป็นแหล่งกบอยู่กันไม่น่าจะหายากมาก แต่น่าแปลกใจว่าที่บ้านไม่น่าเชื่อว่ากบจะหมดไปได้ ลองมาดูด้านนี้ stamina มันมันโอ้โหพันห้าแป๊บเดียวหมดเลยวะ แค่วิ่ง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 ก็หมดแล้วนะหายากหาเย็นวันนี้กบ ตรงนี้หอยทาก ฝั่งนู้นก็ดูเหมือนจะไม่มี โอ้ไม่มีจริงด้วยว่ะ ตรงนี้ Chaos Wyvern เดี๋ยวต้องระวังไอ้นี่ถ้าโมโหปล่อยพลังขึ้นมารับรองตุยเย่แน่ อุ้ยแต่พวกนี้นี่เราต้องเอาว่ะเราเอาเราเอาเราเอา มามามา มามาเฮ้ยเฮ้ยไหวปะเนี่ย โดนอะไรวะ โอ้โหมึนเลย ไม่รู้โดนท่าของตัวอะไรมึนครับ ตอนนี้เราจะต้องเอาไอ้พวกนี้ก่อน ที่เป็นตัวท่าเนี้ยเราต้องการนี่นี่นี่โอ้ยอึดว่ะ อึดใช้ได้ ซากมันอยู่ไหนวะเนี่ย มึงเอาซากไปเปล่า ไม่รู้ซากมันหล่นไปไหนนี่ตายโอเค น่าจะพลาดซากไปตัวหนึ่งของดีทั้งนั้นนี่กินกิน ไม่มีกบไม่เป็นไรเอาพวกนี้ก่อน นี่ตัว dark แน่นอนใช่เปล่า เฮ้ยทำไม Caustic สีนี้วะเนี่ย สีมันเพี้ยนไปหมดแล้วครับตอนนี้นี่กระเด็น เรียบร้อย ตรงนู้นมีอีกตัวหนึ่งกิฟฟิน กิฟฟินนี่น่าจะเป็นไฟป่ะนี่ก็ Caustic Caustic ตอนนี้หลากสีมาก อ่าแต่สเกลพลังของ Draconic นี่เล่นกับ Primal Fear ได้เว้ยเพราะว่ามันไม่เวอร์วังเกิน โดน ping ด้วยเหรออุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอาทอสตีออก ค่อยว่ากัน จัดการในพวกนี้ก่อน เก็บของ สรุปเลยไม่มีกบแถวนี้ ที่เจอตัวหนึ่งก็ดันเป็นตัวที่ฟาร์มไม่ได้ทั้งนั้น เอาปิงออกก่อนดีกว่ามั้ง ทอสเรามีป่ะ ทอสทอสทอสไม่มี ถ้าจะเอาก็ต้องเอาฟินมาเพิ่มก่อน ฟินก่อนปั๊มปั๊มนี่ ตีพังก่อน ทีนี้ได้ละ จัดมาเลย โอเคแล้วก็เดี๋ยวสลับอันนี้หน่อย อ่า ตีปิงครับตีปิงตีปิง หลุดเปล่าหลุดแล้วครับ คือมันจะไปขึ้นบอกที่ตัวเรานะครับเวลาเราโดนปิง อันนี้ก็ Caustic มา กินมา กินมาเออ เก็บไปหมดอันนี้ light ป่ะเฮ้ยตัวนี้ตัว light ตัวดีตัวดีมาบวดหางเลยหางแรงหางแรง มาเลยไอ้ ไอ้ไหวโยไหวโยกระเด็น รีบเข้าไปเอา ได้มาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ไปหากบต่อโห พลังมันทำให้เดินช้า กบวันนั้นรู้สึกว่ามันจะอยู่เสาเขียวเยอะไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวลองไปดูเสาเขียวดิเพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีเลย แป๊บหนึ่งเสาเขียวอ๋อนี่นี่นี่วับตรงนี้ เอาละ ถ้าตรงนั้นไม่มีนี่ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนจะมีแล้วแต่ผมจำได้ว่าผมเจอตรงนั้นนะ เสาเขียวเฮ้ยเฮ้ยแก๊งหมูเราเต็มเลย ตรงนี้ที่เรามาจับไอตัวนั้นนี่ว่า น่าจะเป็นตัวใหม่ ทูดอนตอนที่มันอัปเดตใหม่ๆอ่ะเออผมก็เลยวาร์ปมา สร้างรั้วตรงนี้เอาไว้ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เดี๋ยวข้างนอกนี่มีแน่จำได้อุ้ยใครยิงระเบิดโอ้ อุ้ยโอ้ยแถวนี้เถื่อน หลบก่อนหู โผล่มาก็โดนยิงเลยครับยิงแม่งไม่ดูตาม้าตาเรือ ยิงมั่วไปหมด เนี่ยตรงนี้น่าจะมีแน่ๆ เดี๋ยวนะยังไม่เห็นเลย ไปซ่อนอยู่ที่ไหนเอ่ย เข้าไปดูด้านในก่อน บางทีก็มองยากป่าเยอะเหลือเกิน วันก่อนเราเคลียร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะป่าขึ้นอีกแล้วเนี่ย ป่าขึ้นไวจริง เลื่อยแมมมอสพวกนี้จะโดนแทนที่ด้วยกบไปเลยวะ ดูจากลักษณะแล้วกบน้อยมากอ๋อแล้วนะข้างล่างมี เป็นกบพิษไม่ใช่เหรอ เหมือนจะเป็นกบพิษครับ เอาโอเคกบพิษใช้ได้ฟาร์มซีเมนต์ได้ถ้ายังไม่ผิด แต่ถ้าจำผิดก็ขออภัย รู้แต่ว่าเอาแล้วแหละเอาแล้วไม่ต้องรอช้าขี้เกียจเสียเวลาไอ้เคอย่ามองหน้าอย่ามองหน้า เอาเลยครับใส่เนื้อเลย mutton มีปะเนี่ย mutton ไม่มีเอาเนื้อธรรมดาไปก่อน เนื้อพรามโอเค แล้วก็ไอตัวดีวายใส่เลยแล้วกันไม่ต้องเสียเวลาจัดไปเรียบร้อยครับได้กบแล้วครับตอนนี้ ระวังปิรันย่ากินปิรันย่าก่อน สั่งลุยไม่ได้อีก ที่ขี่กบมาก่อนแล้วกัน บิวซีบุ๊ฟโฟน่าจะคราฟได้เลย จัดมาหนึ่งมีสองอัน ไอท็อกซิกนครไพมาเฟียนะครับ เลียมันเลียมันเลียมัน อุ้ยอุ้ยทำไมทำไมอึดจังอึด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 หรออึดหรออึดหรอโอ้โห อุ้ยตายเลยโอ้โห กดอือหือ ทำไมกบกูกากจริงวะเนี่ยโอ้ กว่าจะหาเจอไอ้บ้าไอ้ สากกระเบือทุบโอ้โหมันอึดจริง มันฆ่ากบแบดแอดผมไปครับทุกคน อุตส่าห์จะมาหากบ เดี๋ยวต้องเอาตัวใหม่ ข้างหน้ามีอีกหลายตัวเลยโอเค ตัวธรรมดามีบ้างเปล่า ตัวนี้ตัวธรรมดาโอเคเฮ้ย tame passive ด้วยว่ะ tame passive ก็ได้เลยดีไม่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวใส่ก่อน เออ ตัวธรรมดานี่ฟาร์มซีเมนต์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเลเวลขนาดนี้เลยเนี่ย ต้องรอหิวอีกไม่ passive แล้วบ้าง เดี๋ยวยิงเลยยิงเลยทุกคนไม่ต้อง passive นี่นี่ ยิงเอาดีกว่าเพราะยิงมันใส่ยาลดค่าหิวได้ เรียบร้อย ถ้าไม่ใส่ยาลดค่าหิวนี่คือนานแน่ๆจัดไปดีวาย ตัวนี้เลเวลเยอะสบายมากแน่ๆเลย ถ้าไม่ใช่ตัวดีวายนี่ลำบากแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเบลมาติดตั้งก่อน เสียงใครมันมาตีอะไรแถวนี้วะเนี่ย ตัวอะไรวะเรียบร้อยครับได้กบแล้วครับ ข้างบนมีเงาอะไรบินอยู่ไม่รู้เดี๋ยวผมไปขี่กบก่อนตอนนี้เราต้องรีบเวล โอ้ย เร็ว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  ใส่ใส่เกาะโอ้โห เออตัวนี้ค่าพลังได้อยู่ เมื่อกี้ตัวแบทแอคค่าพลังน้อยกว่าตัวนี้มากมาย เอาละ damage ให้กระชูดกระชอนไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับส่งไอ้ตัวนี้กลับบ้านก่อนดาโคเนีย เราลุยเองแล้วกันอุ้ย ใครมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ใครมาครับตอนนี้ มาตีกระเด็น ปิรันย่าเหรอโอ้อยู่นี่เอง แม่งหาไม่เจอ ทีนี้ไปหาแมงต่อ ต้องการแมลงเยอะๆแต่จริงๆแล้วเราก็ควรฟาร์มซีเมนต์ไปบ้าง เพื่อที่เราจะได้ ทำการ craft เองได้บ้างนะครับโอ้ยโอ้ยหล่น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 โอ้โหโอ้ยโอ้โห อะไรกันนักหนาวะเนี่ยมีแต่โหดๆตึงๆครับ มียา heal บ้างป่ะเนี่ย อันนี้ Tame Helper ยา heal น่าจะไม่มีมั้ง อันนี้ก็ Max เอ็กซ์ พี โอเคไม่มียา heal เลยว่ะ ประเด็นคือจะหาแมลงได้ก่อนหรือเปล่า แมลงน่าจะหายากเอ้ยเอ้ยมาก็อุ้ยเลียวกวาดอุ้ยเลียวกวาด ไม่งูมาเยอะจังว่ะ ดูทรงแล้วแมลงหาระบายแล้วโอ้ยกบจะตายอีกเอ้ยเอ้ยอุ้ยเลียก่อนเลียก่อนเลียมันก่อน ผมว่าเอากบไปพักฟื้นก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย มันไม่มีแมลงเลยเขตเนี้ย หาซีเมนต์ยากอยู่ดี กลับเลยละกันไม่เอาแล้ว เราจับเก็บไว้ก่อนอันนี้เอากลับไปที่เกาะเสี้ยวพระจันทร์เลย แล้วเดี๋ยวไปหาดูตัวเท่ๆนะครับว่ามีตัวอะไรน่าจับบ้าง เอาตัวนี้ไปเลยแล้วกัน Dragon Daughter อยู่ใกล้ๆพอดี สะดวกในการบินนี่เผาไปทำค่าระหลบได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวที่แบบค่าระหลบไม่เยอะมากโอ้โหนี่ไปบูปิ้นอะไรมาเต็มหมดเลยเนี่ย speed ไปก่อน แล้วก็เลือด เออไป ดูแถวบ้านครับโอเคตอนนี้หมาผมตื่นเลยครับเผาเผา จะยุ่งกับหมาเหรอนี่เผาไปก่อน ข้างหน้านี่อะไรวะเนี่ยเอ้ยนี่ Emperor ไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่ Wyvern Emperor ครับแต่ก็จับยากอยู่เหมือนกัน ถ้าเอาพวก grappling hook ยิงมันมันจะได้หรือเปล่าอยากจะรู้จริงว่ะ เดี๋ยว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 ลงจอดลงจอด เดี๋ยวลองใส่อาหารดู ลองดู มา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 ได้ปะ ไม่ได้ครับไม่ได้ เดี๋ยวเป่า follow แป๊บหนึ่ง ตามไปใหม่ ตัวนี้ผมน่าจะลืมเสกมาจับใหม่เลยแล้วกันจับไม่ยากหรอก เอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเอ้ยได้ได้ได้เมื่อกี้ขึ้นเมื่อกี้ขึ้นแต่กดไม่ทันครับ ไม่ทันไม่ทันเหลี่ยมนี้ไม่ได้เหลี่ยมนี้ไม่ได้ เข้าไปใกล้ๆเลย การจับตัวบินนี่คือปัญหาอยู่เหมือนกัน ทางเดียวก็คือต้องลองใช้ grappling hook เพราะบินมั่วมากดูดิกูเวียนหัวเลย เออเรียบร้อยเสร็จเสร็จอยู่ดี ไม่มีปัญหา ได้แล้วครับตอนนี้มา เดี๋ยวมังกรไอ้ Dragon Doctor ลงไปด้านล่างก่อน เพิ่ม speed ไปก่อนลงไปลงไป เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันนะทำอะไรได้บ้างเนี่ยนี่นี่โอ้โหอุ้ยโอ้โหเสียงอย่างแน่น แล้วก็มียิงไฟ อ่า โอ้ยิงได้รัวนี่หว่า ยิงไฟยิงได้รัวครับแล้วก็มีพ่นสายฟ้า สายฟ้านี่น่าจะแรงอยู่ หมดแล้วมีประมาณนี้นะครับ spacebar น่าจะเป็นการลงจอดโอเคมี เอ็กซ์ ซี อ่ามี เอ็กซ์ ซี คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายแค่นี้แหละหมด ส่วนในม้านี่โดนโดนแน่นอนโดนแน่โดนแน่ เฮ้ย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  ไม่เป็นไรเลยเหรอโห เลือดโคตรโหดคือเลือดตีกันแทบไม่ตายอะทุกคนสุดยอดมาก เราก็ต้องเติม damage สุดๆนิดนึง stamina ไปด้วยอ่ะ โอเคทีนี้มันตายแน่ ถ้าไม่ตายไม่รู้ยังไงแล้วต้องเติมพลังครับไม่เติมเอาไม่อยู่ ไปกินให้หมดนี่ระเบิดพลังระเบิดพลังโห โอ้โห เสียงอย่างแน่นเสียงแน่นเสียงแน่น ตายเปล่าโอ้โห golem golem บอสนี่ตายในทีเดียวเลยว่ะ โอ้โหแรงเกิน เอานี่ตรงนี้ก็มีกบอืมอืมเฮ้ยเบรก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 เฮ้ยกอดซิลล่าเราเจอกอดซิลล่า ค่าสลบสองล้านหกเลือดสามล้านห้า จับเลยแล้วกัน ตัวนี้มันจับด้วยแบตเตอรี่เดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวจัดให้ แบตเตอรี่ครับไงเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขาดเหล็กดิบอ๋อไม่ยากงั้นเดี๋ยวหาแถวเนี้ยเหล็กดิบ ได้อยู่ตอนนี้เราเข้าไปใกล้ก่อน ยิงเฮ้ยมังกร มังกรหลบก่อนดิ มังกรแม่งบังว่ะ เมื่อกี้ยิงโดนปะวะ น่าจะยิงไม่โดน หุยหุยหุยโดดมันกระโดดยิงจริงๆเราเคยจับมันมาแล้วครั้งหนึ่งครับแต่มันหายไปโดนไปแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าลูกดอกผม สามารถจะค่าระหลบขึ้นได้แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ นี่สุดยอดเฮ้ยเฮ้ยหลบเลเซอร์ โอ้ยโอ้โหโอ้โห เลเซอร์โหดโชคดีมันไม่สนใจผมเว้ย ตอนนี้มันกำลังไล่กระทืบกบอยู่เฮ้ยกอดซิลล่าตายโดยอะไรก่อน เฮ้ย ทำไมตายวะ เดี๋ยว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  กูงงใครฆ่ามันนะ โอ้โห อุตส่าห์เจอ ไม่รู้มันตายยังไงกูยิงแค่ลูกดอกยาสลบเองนะ โอ้ยเสียดายครับไม่ได้เล่นสักงาน อยากจะจับสักหน่อยโถ ช่างมันช่างมัน ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็อาจจะมีอีก นะครับไม่ part นี้ก็อาจจะเป็น part ต่อๆไป แล้วก็บินหาไปก่อน ตอนนี้เราต้องการเหล็กมากแต่ wyvern ตัวนี้มันค่อนข้างช้าว่ะ เราจะไปฟาร์มเหล็กข้างบนเขาก่อนแล้วกัน เราจะเล่นภารกิจแบบเรื่อยๆไม่จริงจังอะไรมากเอาสนุกไว้ก่อน นี่ลงนี้เลยเก็บเหล็กกลับบ้านก่อน ลงจอดลงจอด อ่าได้แล้ว ลงมาลงมา เตรียมเหล็กก่อนหืมตัวใหญ่ปีกยาว เกะกะเหลือเกิน เหล็กดิบมา เนี่ยแค่นี้ก็น่าจะ craft ไอตัวแบตเตอรี่ของก็อดซิลล่าได้แล้วครับ อ่าโอเค เมื่อกี้ผมดูไม่ทันจริงว่าทำไมมันถึงตาย หรือว่ามันมันอยู่ตรงพื้นที่น้ำแล้วสนิมแดกวะ <laughs> เมื่อกี้มันอยู่ในบึงไง อาจจะเป็นไปได้สนิมแดกก็เลย ตายซะเลย ตอนนี้เหล็กมีอยู่ หนึ่งพัน กว่าๆนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ก่อน เตรียมไว้ก่อนอ่าโอเค ทีนี้ลงข้างล่างเดี๋ยวหาตัวอื่น ตัวไหนไม่ได้ว่ากันทีหลัง ระเบิดพลังระเบิดพลังระเบิดพลังเน้นเน้นแน่นแน่นนี่ เอาให้เรียบ มีคนถามว่าเออระหว่างตัวก๊อตลาฟุตกับตัวเกนจิใครสะท้อนโหดกว่ากันผมต้องบอกเลยว่า ยังไงมันก็ต้องเป็นตัวของเกนจิอยู่แล้วนะครับเพราะว่า mod จีนนี่ใครไปตีโดนมันคือตายหมด มันเป็นตัวที่แบบต้องบอกเลยว่าโหดมากอ่างั้นก็ถือว่าวันนี้เป็นเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันนะครับมันมี mod ตัวหนึ่งที่จะเป็น mod ที่เรียกโดโดเล็กสีขาวมาที่น้องๆเขาแนะนำมานะครับก็คือ mod ซูแพ็กทริดซึ่งไอตัวนี้มันไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาตินะครับมันเป็นสัตว์แอดมินเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้นะครับมันจะเท่แล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมต้องเอาเอ่อตัว Emperor นะมาจอดด้านนี้ก่อนเอาละครับทุกคนครับและนี่ก็คือตัวที่ผมพูดถึงนะครับมันชื่อว่า Under the Prosperity นะครับเลเวลก็ออกมาที่หกร้อยหกสิบหกนะครับเลเวลซาตานอันนี้คือผู้สร้างเขาก็ให้ออกมาแบบนี้นี่ damage มันยังเป็นหกหกหกเลยทุกคน ก็คือมันเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าเป็นซาตานอย่างแท้จริงแต่พละกำลังมันได้ขนาดไหนไม่รู้นะครับ ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายจะคล้ายกับไอ้ก๊อตทุกคนเฮ้ยมันคล้ายกันมากก็คือจะมีการกัดธรรมดามีพ่นไฟนะครับแล้วก็มีการพ่นไฟสีขาวแล้วก็มียิงพลัง แต่ว่าระหว่างที่พ่นไฟไปมันจะไม่สามารถที่จะวิ่งไปด้วยได้หูแต่พลังสีดำที่กด X นี่คือเท่เลยนะ ไม่มีเลเวลครับเพราะว่าทุกอย่าง จะเป็นหกหกหกทั้งหมดทุกคน อุ้ยซาตานของแท้ ไปดูดิอุ้ยนี่พลังพลังไปอย่างนี้เลยเหรอ พลังกระจายลงมาใต้น้ำเลยครับผมว่าน่าจะใช่นี่พลังผมแน่นอน ไป สาดพลังดูดิ มันเห็นโอ้โห โอ้โหโคตรเท่จริง ดนตรีนี่จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยมันมีดนตรีขึ้นมาด้วยกลัวติดลิขสิทธิ์จังเลยผมอาจจะต้องแทรกดนตรีซอสไปนะครับอ่ะไป อุ้ยกินอู้ โหดจริงโหดจริงมา โหดโหดไม่มีเลยเหรอ ตัวนี้ถ้าใจแฟร์ต้องโดนกับระดับไพมอฟเฟียครับ แต่ตอนนี้ขอเล่นตัวธรรมดาก่อนจัดมาจัดมาจัดมาไปเอื้อกินโอ้โห สุดสุดบอกเลยว่าสุดสาดพลังชอบพลังสีดำนี่หว่าโคตรเท่กินไปก่อน สาดพลังก่อนนี่นี่โดดเปล่า รอดได้ไงวะเนี่ยเผาหัวซ้ำ ตึกนี้มีดัมมี่หรือเปล่า กันรัวๆกันรัวๆกันรัวๆมีอะไรเนี่ยแมงป่องมาไงวะ แมงป่องเรามาไงไม่รู้ครับมาสาดพลังนี้เลย โดนป่ะ มันจะเป็นพลังอยู่ที่พื้น นี่ตัวอะไรของเราเต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแมงดาเราผมเคยจับแมงดาไปด้วยวะเนี่ย ไอ้พลังคลื่นสีดำนี่รู้สึกว่า มันจะยิงไปแล้วมันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ควรจะเป็นไอสีขาวมากกว่ามั้ง อ๋อนี่นี่นี่ไอสีขาววิ่งไปพ่นไฟได้นี่หว่าเฮ้ย โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเผาหัว เอ้ยเผาไป อ่าเอาละครับทีนี้ก็ถึงเวลาครับที่เราจะจัดศึกให้กับตัว God สีขาวกันแล้วครับเอาละครับแมตช์แรกครับเป็น T-Rex Alpha นะครับเลเวล หนึ่งหมื่น เลือดหนึ่งล้านรู้สึกว่าจะมีการสะท้อน damage ไปด้วย แล้วก็ตีเข้าเหมือนกันว่ะเออจัดไป กระเด็นครับทีเดียวตายทุกคน ขนาดว่า damage เราประมาณเมื่อกี้น่าจะหกแสนหกหมื่นหกพันแต่ว่าโจมตีตัวที่เลือดหลักล้านตายครับ ไม่รู้เราเป็นอมตะหรือเปล่าแต่มันตีเลือดเราลงได้ครับทุกคนแต่มันลงมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแมตช์แรกจบไปครับต่อแมตช์ที่สองกันเลยเอาละครับแมตช์ที่สองครับ Demonic Bulldog ทุกคน เลือดอยู่ที่หกสิบเก้าล้านดูดิว่าจะฆ่ามันได้หรือเปล่าอย่าเพิ่งเข้ามาก่อนหู สาดพลังทีเดียวตาย ต้องบอกเลยว่าพลังแรงเกินคาดมากครับ คือเรา test dummy ได้หกแสนแต่เราสามารถที่จะฆ่าตัวเลือดหลักล้านได้สบายมากเดี๋ยวก่อนนะ ขอมาเยอะๆเลยแล้วกันครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว Demonic นี่แหละตัวใหญ่ๆหน่อย ตัวเล็กไม่เอาแล้วนะครับ ใครดีว่าตัวใหญ่ๆเมกาเทเลียมครับผม แต่ถ้ามันยิงพลังตุ๊บๆพร้อมกันนี่เราอาจจะตายได้นะ เอามาก่อนสัก ยี่สิบตัวครับโอ้ยอุ้ยเกือบแตกครับทุกคน อุ้ยเลือดลงได้อยู่แต่มันมันจะลงแบบลงแล้วฟื้นครับอุ้ยเรียบร้อย ไม่ใช่ไรมันโดนผมอุ้ย <laughs> เห็นซ่ามันกระเด็นเปล่าสะใจตรงซ่ามันกระเด็นนี่แหละอย่างอื่นไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเกิดตรงนี้เกิดใกล้ๆอย่างจี้ เรามีบ้านหลายหลังครับเซิร์ฟนี้ เกิดที่ไหนก็ได้ มีใครไปส่งบ้างมั้ยเนี่ยโอ้โหตาถลุนออกมาเลย ดูก่อนตัวบินมีอะไรป่ะ ตรงนี้มันมีแต่พวกธรรมดาตัวบินเลยไม่มีนี่หว่า นั่นบิ๊กบอยกูเข้าไปอยู่ในบ้านไงก่อนเดี๋ยวนะเข้าไปแล้วออกไงก่อนลูกพี่ เข้าไปไงเนี่ย เอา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  โกดออกมาหน่อย โกดออกมาแล้วกันโอ้โห โอเค warp มาตรงนี้มันก็ไม่มีประโยชน์นี่หว่ามันมันไม่มีตัวบินต้องวิ่งออกไปข้างนอกครับไฮเอ็มเพลเลอร์นะครับ Wyvern ไปส่งหน่อย ผมว่าไอ้ God ขาวน่ายังอยู่เราจะเรียกว่า God ขาวครับ จริงๆขาวๆแบบเนี้ยมันควรจะเป็น God ร่างอัตตานิยม โอ้ยเละเลยครับ ถ้าไม่ติดว่าสะท้อน damage มันโดนคนขี่ก็คือ น่าจะชิลอยู่เหมือนกันครับอาจจะต้องใส่ God Mode ให้ตัวละครผมทุกคน มันจะได้จัดศึกกันได้แบบมันๆไม่หลุด โอ้เดี๋ยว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 ลืมว่าจะกด warp ไปแต่รีโมทหายรีโมทอยู่ในนี้เดี๋ยวทิ้งของนี้ก่อน อ่าโอเค ส่งอันนี้กลับครับ มาเลย พอมันฆ่าเราเสร็จปุ๊บมันก็กระเด็นไปเลย ด้วยพลังของไอ้ตัวนี้ เรียบร้อยไป ทีนี้ก็แมตช์ที่สามครับแมตช์นี้นี่เสียดายที่เราพลาดท่าตายไปซะก่อนแมตช์ต่อไปของเรานะครับจะเป็นเหล่า Origin ทั้งหมดครับทุกตัวครับโอเค ออกมาเลยโห damage ถือว่าสะเทือนใช้ได้ นี่โอเมก้าเฮ้ยโอเมก้ารอดได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยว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  รอดได้ไงก่อนนี่โอ้ ต้องเป็นท่าพ่นไฟครับคือทีเดียวตาย ท่ากัดเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่แต่พ่นไฟทีเดียวตายเลยหายเลยครับ เดี๋ยวของของแน่นมาก อ๋อเป็นเกาะ Origin แล้วก็มี blueprint drop เข้ามา น่าจะเยอะบูปินนี่แหละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดเกราะผมเป็นเกราะ Origin แล้วว่ะทุกคนเพราะว่าเกราะเก่านี่มันดูกากเกินไปเว้ยขาดแต่รองเท้าเอาไม่เป็นไรเอากัดไป เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เราจะลุยกับ Primal Fear เดียวครับ เราจะเข้าไปที่บอสก่อนแพ็คคู่เลยครับผมมา เลือดเจ็ดสิบกว่าล้านครับมาดิลองพลังไฟดำนี่ก่อน เละครับเรียบร้อยอุ้ยอุ้ย Ripper โดนไปก่อน ตามด้วย Celestial Indo ครับน่าจะโดนสะท้อน damage หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะตอนแรกมันยังรอดได้ครับมันเพิ่งจะตายทุกคน มามามาเฮ้ยเฮ้ย ข้างล่างนี่อะไรวะเนี่ย ซอมโดโด้เหรอมาไงวะ ของผมเหรอ คือผมไม่แน่ใจว่ามันของผมหรือเปล่าแต่ตอนแรกมันไม่มีน่าจะใช่ไอตัวนี้อาจจะ spawn ซอมโดโด้มาได้ด้วยครับอ่ะจบไปหุ้ยรองเท้าเทพ ใส่รองเท้าเทพนี่ก่อน โอ้ยใส่รองเท้าไม่เข้าอีกโอ้โหรองเท้าหายเลยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันต้องทิ้งของมันถึงจะแบบใส่ของได้มันมันมากอะไรวะ saddle ก็เยอะ saddle โอ้โหเดี๋ยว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 โยนทิ้งไปบ้างนี่โอ้แต่ของดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย saddle อะ ทำไปเล่นไป เดี๋ยวค่อยเคลียร์ของทีหลังแล้วกัน จริงๆเกาะนี่ก็น่าจะเทพอยู่เหมือนกันเกาะจีนตัวเนี้ย อ่ะผสมกันแล้วกัน รองเท้ามาแล้วอ่าได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ลุยตัวต่อไปตัวต่อไปก็เป็น Nova Destroyer เลยแล้วกัน Nova Destroyer แพ็คคู่มากับพิกกอนครับ พิกกอน Creator มา พลังมาเลยยิงพลังไปก่อนครับสาดพลังสีดำอุ้ยโดนเทพบิวกระจุยครับสุดยอดเอาทีนึง อุ้ยแต่เลือดเราเลือดเราลงเยอะมากปลาดุกตายครับ ปลาดุกที่ว่าแน่คือตายครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเรามีพลังพิเศษคือก๊อปลูกน้องมันได้ว่ะเฮ้ยแจ๋ว เนี่ยคือพลังพิเศษเราแน่นอนคือไม่ว่ามันจะเรียกตัวอะไรมาเราจะก๊อปตัวนั้นเลยนี่ครับโอ้โหโคตรเท่โอ้โหอลังการจริงสมแล้วที่เป็นก๊อตร่างอัตนิยมนะครับไม่มีใครสู้ได้เลยตัวนี้เอาละ ทีนี้ยักษ์ทั้งสี่ครับผม จัดก็จัดทีเดียวไปเลยจัดไป เหมือนลืมเรียกมาตัวหนึ่งป่ะอ่ะช่างมันละ ออกมาสองตัวหรือสามตัวก็มีค่าแล้วกัน ก๊อปมินเนี่ยนมาหน่อยลูกพี่ ยิงพลังสีดำไปพลังสีดำเป็นพลังก๊อปไปเลยโอ้โหอ้วตบเกือบตายตบทีเกือบตายครับโอ้โหแต่เลือด เลือดที่เป็นหลักพันล้านนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันว่ะต้องลองพลังท่าไฟอันนี้ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวบหวบเฮือเรียบร้อยตาย ไหนวะไอตัวนั้นเราไปไหนตัวก๊อปตัวก๊อปเราไม่มี เรียบร้อยใครตายอีกอันอ๋อนี่อยู่ท่าแรปเตอร์ ก๊อปโดโดเราตายนะครับ เหมือนมันน่าจะก๊อปไม่ได้ทุกท่าหรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ลงรัวๆตายไปอีกหนึ่งครับไอโคลอสซัส เดินเบียดเข้าไปตัวไฟครับอู้หูโอ้โหเมื่อกี้เลือดหมดแต่ไม่หมดโอ้โหยังไงก่อน เลือดมันลงมานึกว่าจะตายแล้วครับแต่มันไม่หมดมันฟื้นพลังขึ้นมาต่อครับ ยิ่งเราเกือบตายถ้าเรายิ่งโหดขึ้นครับผมเพราะว่าเราเป็นชาวไซย่าโอ้โหเรียกได้ว่าเมื่อกี้มีแสงออกมาโคตรเท่ อลังการสุดๆตัวสุดท้ายครับตอนนี้วันนี้เอาให้มันไปเลย พิกอนรีเวนครับที่เรียกได้ว่าโหดที่สุดในจักรวาล เลือด เจ็ดพันสองร้อย ล้านครับมาเลยจัดพลังไฟพิฆาตก่อนไฟพิฆาต ไฟพิฆาตโดนเบ้าโดน เออโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตายเออไม่ตายเออเออเออโอ้ไม่ตายไม่ตาย ไม่มีวันตายเออโอ้เรียบร้อยโอ้โห หัวสุดโอ้ย ไม่มีวันตายไว้น้องๆโอ้โหสุดยอดเรียกได้ว่าตัวนี้นี่เท่ใช้ได้ครับมันเท่ตัวนี้มันโดน damage ได้นี่แหละสุดยอดไม่รู้ใครมา ทำอะไรนักหนาครับอ่าก็จบกันไปครับชื่นชอบกดไลค์กำลังใจด้วยครับวันนี้ก๊อตอัตนิยมมาให้ได้ชื่นชมกันแล้วครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ